โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปถอนเงินในตัวของหน้า หน้าโทรศัพท์นะครับว่าทำยังไง วิธีการถอนเงินบนโทรศัพท์ยากไหม บอกตามตรงครับไม่ยาก ไม่ยากเลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาอยู่หน้านี้แล้วนะครับ ก็คือไปตรงหน้าโปรไฟล์ นี่ครับคำสั่งเพิ่งมาแจ้งเรานะครับ แต่ว่าเงินเข้าแล้วนะครับ ให้เราเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์เนาะ จากนั้นนะครับไปตัวของหัวข้อการถอนเงิน แล้วก็ไปเลือกบัญชีเทรดเหมือนเดิม ซึ่งเรามีใช้บัญชีนี้เนาะที่เราเพิ่งถอนไปประมาณสัก สามพัน เหรียญ เราจะถอนอีก สามพัน เหรียญนะครับ อ่ะโอเค สามพัน เหรียญนะครับ เราก็ใส่เหมือนเดิม กดดำเนินการต่อได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีเอ่อธนาคาร สอง อันเนาะ ซึ่งผมจะลองถอนอีกธนาคารหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น เป็นอีกธนาคารหนึ่งแล้วกัน โอเคครับ เขาก็จะถามเหมือนเช่นเคยเนาะ บนโทรศัพท์หรือว่าบนแอปพลิเคชันเนี่ยถามเหมือนเดิม ว่าโอเคเครดิตนี้เราจะไม่ถูกหักนะ ซึ่งศูนย์เองนะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้นะศูนย์แล้วกดตกลง โอเค การถอนสำเร็จนะครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็มารอดูว่าเออเงินเข้าเมื่อไหร่ยังไงนะครับ แต่วันนี้คือวิธีการถอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ เท่านี้เองนะครับ อันนี้คือวิธีการถอนเงิน ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านใดมีคำถามก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่าทักมาสอบถามทาง ไลน์ Official ของเราได้นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันนะครับ คลิปถัดไปนะจะเป็นหัวข้ออะไร โอเคครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านมากแล้วกันนะครับ ที่ติดตามแล้วก็รับชมจนจบนะครับ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์กดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ